หนึ่ค่าคนับน้อมต่อพระครูภูการุณอกเอือและเจือจุนอนุสาวทุกสิ่งสรรยังบ่ทาบ สิ่งอันชี้แจงและแบ่งปันขยายอัดให้ชัดเจนจิตมาด้วยเมตตาและกรุณย์บริยังอินเหมือนท่านมา ฉลาดและแหลมคมขาจัดเข่าบันเทามหาจิตมือที่งุนงงกังขาณนอารมณ์ก็สว่างกระจ่างใจคุณสวย ปวดหนึกและตรึกในจิตตนอมนิยมชมเป็นอย่างนี้นะลูกท่านใจเยินครับ